เฮ็ดแบบอีเมอีพอ เปิ้นหาอีเมอีพอโลด มะเขือเทศสำๆ ไปเลย ลืม ลืมขาดหายไปได้ไง <laughs> ได้มาอีแล้วทุกคน ปู เอ้ย นี่ อีปูอีละ
เปียดิ
เดี๋ยว
กบ
อันนั้นว่ากบนะ
กบลังแข่ง
พี่เลย พี่เลยพี่เลย โอ้เลยวะกระปุก
หูน้ำมันเยอะๆเนอะ
เด้ได้ปกไก่
นี
นึงเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
เรื่องสตูนเยอะผมไม่เลยคุดไปเถอะมัน
มันหนาวเนาะ ทักทายสบายดีและสวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้กลับมาพบกับช่อง ซีบ่ได้บรรณาเส้นเก่าเส้นเคยนะจ้ามื้อนี้เฮาสิมา มาหน้าทุกคน
สบายดีจ้าทุกคน โอ้ยจะกินต้มไก่ดิไก่หัน เขาสิมาตำมะฮุ่งเนาะมาแล้วมาคุดกระปูแดงอะไรมาคุดกระปูหน้า
มาตำหุ่ง ที่กูบรรณา
แล้วก็ ถ้าท่านได้กินข้าวก็เลยตำมะฮุ่งกิน สิรอบมะฮุ่งแล้วจ้ะ จากมะฮุ่งกับมิมี่คนอันนั้นมีบ่อันนั้นนะ
หลำกะลีนะคะ
โอ้ มีอันนี้เนาะทุกคน
หลำกะลูกะลี ล้างเอา
มีอันนี้แล้วถือว่าโอเคเลย
เกลือค่ะสามเกลืออยู่ไหน
อืมสุกแล้วพอสิ
สู่รีบตัวใหญ่นะน้องทำไปได้ใส่เกลือกับบะฮุ่ง
แต่มะฮุ่งไม่ได้ใส่เกลือ
เออเกลือนะเขาเฮ้องูมาแล้ว ให้งัวมาแล้วทุกคน
ตำหลวงพระบางไหม
ว่าเดี๋ยว ฉันจะ
ตักมาแล้วน้ำนะ
เออ น้ำอะไรคะ
น้ำไว้ใส่ใช่ไหม
น้ำอะไรอยู่น้อยหนึ่ง น้ำใส่น้ำกิน อืม โอ้ยบงนะ
มะฮุ่งกันหน่อยแบบซ้ำกับปั้นนี่แหละ แต่ว่าเฮาอะไรอันนี้มะฮุ่งเฮิม
กระพูเพิ่ม
มะฮุ่งเฮิม
กระพูเพิ่มนะคะ
เขามักกินให้ได้แต่มะฮุ่งเฮิม
มะฮุ่งก็ได้ไปขอบ้านนั้นบ้านนี้นะ
มะฮุ่งก็ได้ไปขอเอาเด้อ
คือมา อีกาลุงโฮม
อันนี้มันเปิดมัน เอาไปทิ้งก่อน
นั่งที่ตาหัวมันหอมโต
เดี๋ยวแป๊บนึงล้างมือก่อน
ก็ตามกันเนอกเวลาดำคาลืออยู่ ดำคาลืออยู่นะคะ หน้านี้มีเดียว มีไม่ค่อยมีคนอยู่
น่า น่าไม่ได้มีคนอยู่เฮ้ยน้องแบบยามนี้นะคะเขาอยู่บ้านแล้วก็อยู่ไห้อยู่ไห้มันต้นหลาย
นี่ก็ไปไกลมากไกล
ก็สิ
ฮะ
มูหาไปแล้วก็
โคกสะกระเบือ น้ำตาล
บอย มุก <laughs> หาอันนี้
<laughs>
หาอันนี้หาอันนี้
ถ้ามันตอดได้เดี๋ยวตอดเลย
มันกระแดงค่ะ
อืม ก็ได้ไงโฮ้ย
จักเอาบ่
เอาพาจักเอา
จักเอาเนาะ
สันสันเยอะแบบนั้น
เอามีดเอามีดแล้วนะคะ
สันสันต่ำกว่าสันไม่ได้มากแบบ อือหือ มันจะจักเอานะจ๊ะแต่แม้แต่ยังหายได้เลย ตอนคาโลคาเล่ บ่มาก
เขาบ่มักแต่เฮามัก
อืม แต่ว่ามันมาแซ่บแต่ว่าก็ ไม่แกะสตอ
แกะสตอ
สตอมากระถิน สตอมากระถิน มื้อนี้มี มีสาวกึมุมาด้วยนะคะทุกคนแม่นบ่เฮ้ยกึมุบ่
มง
สาวมง
สาวมงสาวมง
สาวมง แต่งโตมามื้อนี้ก็แปลกแปลกทุกคน บ่ฮู้ว่าละได้กับปู่หรือบ่เนาะ
สาวมงเด้อ
แปลกพิลึกนะ
แปลกบ่
แปลกมาก
แต่ว่าเว้าภาษามงไม่เป็นอะเชยยอ <laughs> เดี๋ยวเลยว่าเขาเว้านะ
อาเซ มันบ่ใช่ ว่าพี่เป็นทุกคนเอง มันคำว่าภาษาลาวก็เป็น
โย่ว่าภาษาคือภาษามันเนาะ เยอะกระปูหน้าเอ็ดเจียวกับพักแล้วค่อยละมาขุด มาขุดเนาะเห็นเราจมหลายมือแล้วก็เลย
กระปูแดงก็เยอะไปสู่ไอเดียนี้ก็เยอะ
กระปูแดงจนมันหายากอะไรนะพวกสี่คันขึ้นไปขุดอยู่ป่า
เยอะ
ป่าดงไปเลย มีเป็นป่าแถวนี้เลย
ตอนนี้ก็แกะมากกระถินแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ามันนี่ก็ยังท่าเออตา สาวมง
ได้
ต่ำนะจ้า
ได้สาวมงมาตำมะฮุงให้กิน
บ่ฮู้ว่ามันละแซ่บหรือบ่เนาะ
แซ่บทุกสาวมงนี่แหละทั้งงามทั้งขาวทั้งโจ้ อันนี้เด้สาวมงเนาะมีแต่ผู้งามๆเอ้ามีงามดิอันนี้นะสาวมงมีแต่ผู้งามๆ
ยอมอ้าวทุกคนเอ้ย อืมสาวมงนางงามแต่สาวมงอันพี่ละวะ
สาวมงปลอม
ก๊อปบ่
สาวมงปลอม
สาวมงปลอมนะจ๊ะตอนนี้นะ
ปลอมก็งามได้ล่ะ
งามงามทุกคนเลย ชื่อเบิ่งอัน ตอนมาหุ่งสฟิล์ม สำควายเทิกน้อยนี่
ควายเล็กน้อยคือปีเด็ก
สำควายเทิกน้อยนี่มันเยอะนะ อืมสงสัยเลย
ปะ
ถ้ามีโพคือพิษกระโพมาแบบนี้นะแต่นี่ไม่มีโพ
บ่มีคนเอาก็เลยพิษอีพอสิบ่มีคนเอา
อืมอย่าหายอันนี้อีกตายแล้วมาลงที่มาหุ่งนี่เนาะทุกคน
อยากให้ ใส่ลงไปตอนนี้ง่ายรถ
นะจ๊ะ
ซีเลอร์บงมีติ
อ๋อ บวงนะคะ
มาเล่นที่เหลือมะนาวนะเอามาแต่เฮิรนเมิดเนาะทั้งโหกระทอกขโหกระเทมมา เอามาแต่เฮิรนเมิดน่ะ อันนี้ก็มาเล่น มาเล่น มาเล่นนะคนไทยเขาเอิ้นมามาพี่เลยมาเล่นคือเดียวบ่
มะเขือเทศ
อ๋อมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะนาวเลยจ้ะมะนาวเขาคือมะนาว
มะนาว
กระเทียมนี่จ้ะ
ไม่มะนาวมะนาว
กระกระเทียมนี่คนไทยเขาเอิ้นพี่เลยวะ
กระเทียมวิเดียวนะ
กระเทียม <laughs> กระเทียมก็คือกระเทียม
กระเทียมมันคือกระเทียม
มะฮุ่งเด้ มะละกอ
มะละกอ
เป็นโน่ ผงชูรสเนี่ย
ถือว่าเก่งนะนะแก
โอเค ปลาแดเด้ ปลาแด
ปลา
ปลาร้า ซีเดินปง เซอร์หลายกระแซบหลายอันเซอร์น้อยกระแซบน้อยเขาว่าเบา
แต่มาเพจเซอร์เยอะไม่เซอร์จนหมดแล้วนะเนาะปีดกระโทษปีดมันละ มาพริกขี้หนูนะคะ ใส่น้อยกระเผ็ดน้อยใส่แรกก็เผ็ดหลาย
มีเซอร์หลายไปเลยเด้เพราะว่ามัน เครื่องอันนั้นเฮามีหลายมามาพี่เดียวมะละกอเฮา มะละกอค่ะ
ซ้ำตำลงพระบาง เอาเลยหวานหวาน
โอ้ย
หวานเปรี้ยวๆนะคะ
เดี๋ยวเราจะตำเลยนะคะ
ส่วนละกระเทียมนะส่วนละ เมื่อระบอกเครื่องปรุงเนาะ มีนะเนาะ
อืมตำแบบสาจืดรส แต่ละเพศ
อืม
สะเทินต่ำจนเท่ามันสะเทินฮอดประเทศไทยแล้วสิ
บาดอก <laughs> กระดักกระดอและแก
อีหลีไหนต่ำฮอดสะเทินฮอดประเทศไทยเลย อือหือแต่ละเพจอีหลีได เผ็ดมากแน่นอนเลย
กับข้าวกับตำบะแล ใส่นี่ปลาแดกนะคะปลาแดกใส่ปลาแดกใส่มะนาว
เละละ
กะปิอุ้ยเราไม่ได้เอามานะคะ
ปลาร้า
ใส่ไปสองตวง
พอแล้ว บีบมะนาวใส่
ซอยละตี้
โอ้ยสระนี่ก็จะมันใหญ่ได้ใจ ทั้งยาวผม อือหือ
ใช่เลย เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
อันนี้บิได้ใส่ดอก
อืม
ซื่อๆไม่ได้บี
ดูดิ อ่า
โอ้โหมันสีส้มจังเลย อันนี้มะเขือเทศนะคะทุกคน
ใส่หมดเลย ให้มันแดงก่อนร่อน
สอยมะเขือเทศลงไป ซอยแบบนี้เลย
สีส้มครับ
อืม นี่นะทุกคน อืม มะเขือเทศสำๆเดี๋ยวสิ คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำลายไหลบ่
เยอะเข้า
เยอะเขา น้ำลายไหลหอม นี่
เอามะละกอลงไปค่ะ
เดี๋ยวเอามะละกอลงไปเลย แล้วก็โคเล่โคเล่เนาะทุกคน
โน่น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  มะกะทิน
เนี่ย
พอรู้เลยครับไปเลยอือหือ
เรายังลืมมะกะถินลืม ลืมขาดหายไปได้ไง อือหือ
เยอะได้สู
เปรี้ยวปาก
<laughs> โอ้
เปรี้ยวปาก
ย น้ำลายไหลแล้วแก
สีมันคือเป็นแต่แซ่บนะวะหรือว่าเป็นเพราะเราหิว
<laughs> เป็นเพราะความหิว
เดี๋ยวคำแรกก่อนเนาะ
กระโตกกันน้อยเกินไป
อือหือ เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดแบบ มาเผ็ดนะน้อยนี่น้อยแต่ว่า เผ็ดได้ใจอะไรนะเผ็ดอะไรได้พอสิเอ้ย
หนลงหนลง หนลงหนลงเฮ้ย
แต่ว่า
แซ่บ
แม่ว่าแซ่บจุดแซ่บมันนี่แต่ว่ามันเผ็ดแห้ง
เสิร์ฟเสิร์ฟน้ำบอก
บอวะกิน กินแบบน้ำตาน้ำหู น้ำตาน้ำหูไหล น้ำหูน้ำตาไหล
ตักใส่ถ้วยใส่จานเลย
นี่เด้อทุกคน นี่ มีมีแตงบอกพ่อสิ
ไม่ได้เอามา
ทำไมฉันไม่เอามาฮะ อือ
หนาวมาก บรรยากาศก็
มือมือยางลงมาเมื่อกี้นี่หอนหอนหอน จัดจานได้ดีแห้ง เอาไปกระโตกนะไปล้างไหมตกตัวนี้นะ
เอาตัวนี้บอก
งาน
คือจะเอาตัวเล็กๆนี่
เออเอาตัวนั้นก็ได้
ตัวเล็กๆนี่เนาะ จะไม่ได้
ตำมะฮุ่งอยู่ท้องไห้ท้องหน้าเด้อทุกคน นี่ คือแบบ สวย น่ากิน แซ่บเวอร์นะคะทุกคนค่ะ
อืม ผักก็เส้นนี้เลยเนาะ
นี่เอากระตกสองสัน เจอมา มาหิวแล้วมาไว้ กินปะ
กินสิคะ
ชุดนี้
นี่ อุ้ยสู้ <laughs>
สูตรนี้ได้ภาษี
มันก็เข้ากันที่
ลอง
มันไม่ใช่กาแฟอีนนะคะ
ลองมันลองเบิ่งเอากิน
เข้ามาเข้ามา มาจ้ะ ลงมือได้เลย
เลยเคยวะ
เข้ากะ เต็มติ๊บเลยทุกคน ถ้ากินเมิร์ดนี่คือเยอะเมิร์ดสองคนนี่
งามเลย
ลงมือเลยนะจ๊ะมาจ้า กินข้าวหอบเทงเทง อืม
เผ็ดบ่
เผ็ดเนาะ
กินกิน
นี่ก็เตียงลกเอาห้าต้นนะ
ห้าต้นพวกนี้ อือหือ สมกับผิวเขา อืม
ตอนนี้กำลังจากที่กินข้าวกินน้ำกินตำมะฮุ่งอิ่มแล้วบัดนี้ ก็สิย่างไปหาขุดกระปูตำเธอหน้าคือขุดมานานได้ทุกคนเลย กระปูนานะจ๊ะ เผ็ดมาก เสียงก็อยู่ฟ้านั้น ลืมเอามาเมื่อตะกี้นี่ค่ะตามแคมหนองนะจ๊ะ
โคตรบอยเขาเสียอยู่ข้างหน้า
คุณบอก
นะคุยนี้นะมีแต่จะมีกบอะไรนะ
สิเลย คุณรถ
ที่เลือกคือเกงกระดก
กระปูนั่นแหละ
คู่กระปู อันนะทุกคนนะมื้อนี้สาวแมวสิมาคุดกระปูนะแมวอีหยังแมวกบ
<laughs> แมวกอล์ฟนะจ๊ะ
สาวมงสาวแมว แมวกบ
ไม่ใช่กระหมู คุ้งพอดีเนาะ
เลิกบอกเขาสิ
บางอันก็ เลิกเติบนะมันก็มีเบ้าดิคุณลงไปจ้างไหนก็มีเบ้า
อู้แบบกบซะนี่เนาะ
ฮอดบ้านหรือเปล่า เออก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ
กบหลังแข็ง
<laughs>
กบหลังแข็งทุกคน กบหลังแข็งนะหมายถึงพี่เดียวพอใส่อธิบายที่
กบลังแข็งก็หมายถึงกระปูจ้าเพราะว่าลังแข็งคือเหล็ก
หลังแข็งขึ้นเลย
กบเหล็กนะจ๊ะ
นี่
โอ้
โอ้ย กระปูวันนี้นะ กระปู
ใส่คำกระปูว่าไม่เปลืองเท่าไหร่นะกระปู
ใส่ใส่คำว่า กระปู
ใส่กระปู เลิกอยู่
เออ โอ้โหไม่สิได้ด้วยว่ามัน ส่งแล้วเลิกอะไรนะ แข่งกับแข่ง
นี่แหละ นี่แหละหนองที่ฉันจะปล่อยปลาดุกปีกายนี่นะถ้าฉันปล่อยใช้นี่นะคงจะไม่ไปหมด
น้องอันนี้ ปล่อยเนี่ยเลย
ถ้ามูปล่อยอยู่นี่นะมันมีไปเมิดแต่มูไปปล่อยสนองเยอะ มันก็เลยน้ำล้น
คือว่ามันนี่ไปหมด
เอาไก่เอาแยงย่างมันก็กลมหมดน้ำมีห้ามีออเด แต่ตอนนั้นนะขึ้นเบิ้งลงมาตะนานเขานั่งกองผู้อี
คือได้เป็นแต่ย่านอยู่ในห้องนี้นะ
หูกบนี่แน่
หูกบอ่ะ
อืม
หูกบหูกบ
เออนี่แน่แน่เฮ้ยพอนะอ่ะเห็นแล้วนะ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 
กบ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  กบหลังแข็ง
ตัวเยอะ
โอ้ โอ้ ทุกคน ทำมันขี้หิน
มีหิน
นี่
ตัวนี้เยอะเนาะ
นี่ เขาเอิ้นว่าอันนี้ก็ขึ้นมาในระดับหนึงก็ถือว่ากระปู อันนี้ยังว่ากระปูนะ เป็นจะมีกบอะไร
เท่านี้แล้วกระปุนนะ กระปุนนะมันมีคอยเยอะต้น
นี่ เดี๋ยว
รูนั้นมัน
ตัวนี้ได้สิเนาะ คู่นี้บ่เนาะคู่นี้มัน โอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีขุดกระปูทุกคน ขุดแนวนี้เนาะ ขุดคู่กระปู หาครบหากินตามธรรมชาติผู้ใดเคยหา ซอยเม้นเบาะในเด้อว่ามัน
พุ่งกระบอกนะยัง <laughs> เกือบแล้ว
มันเป็นแนวเด้อหากินนะ เลิกเคยหานะเคยเม้นเบาะในเด้อทุกคนเด้อ เห็นอีละ กบอีละ กบอีละพอสี กบลังแทง
คือมีกบขาลายได้ไหม กบขาลายนะมันบ่มี
มันมันหินได้จึงพ่อมันจึงคุดถูมีเลิกกระปูอยู่นี่นะ
หิน
มันมีแต่หินทั้งหมด คุ้มคุ้มหินแต่เป็นคุ้มกระปู แต่ว่าเฮาก็เอาเอามันยากหน่อยหนึ่ง คือเอายาก อะเกย
ระวังปูหนีบอีปีนะจ๊ะ
ปูหนีบอีปี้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 เจ็บเลย มาเอาอีปี้อีปี้แน่ไอ้ ตีขาตีตายยันนะปูหนีบปี จะว่าหมุนมาแล้วก็มันจะ
สาบละ
นี่นี่นี่อ้าวปูหนีบอีปี้แล้ว
อุ้ยเล็กมาก
เอ้าตัวนี้มันดำ
อืม
อันนี้กะ
ปูดำ
ปู ปู ปูปูปู อย่าทำของนี่ อืม เนี่ยทุกคน เดี๋ยว ลุยหูนี้ต่อ
หาปูแบบง่ายๆทุกคนเองไม่ต้องไปเซอร์ หาดอลเลอร์หลายเนาะขุดอายุนี้กันไม่จะพอหรอบ่
หลายแห้ง เดี๋ยวนี้ แต่ว่ามันสิได้ทุกโตนั่นบ่ ไปลุ้นเบิ่งน้ำกันเนาะว่ามันสิได้ทุกโตบ่ <laughs> ได้มาอีแล้วทุกคน ปู
จะปุ๋ยละ
ปู ปูนะ ตัวนี้จะแบบขนโลกเลย ได้กบพอนี่ไหม
เห็นแล้วว่ากระปูน
กระพุ้งบักอยู่นี่จับเลย น่ะผู้สิ
อืม มีเห็นไปเลย
มีเห็นไปเลย มันเลิกแห้งเนาะ
เลิกจนมีเห็น
เอ้ยนี่ อีปู่อีละ
เปียดิ
เก้ยไอ้ บ้า
นี่ซะ
โวยวาย กูกระปูกระโวยวายนะฮะ
กระปูนี่ปี ไปนี่
คูดผิดแล้วพ่อสิ
คุดกบ
อะไรอะไรก็กบ
โอ้โหสูโอ้ยมีมันเจอเลยตัวนี้ <laughs> เริ่มลังเลอยู่แล้ว
ลังเลแล้วมันเลิกบ่
มันเป็นดบซ้อ
ดบโซเพนกูแต่ละเธอนะว่าดบดบเด็บเด็บ
น่ะมาดบลงหลุมกูเฮ้ย
มันหมู่ผัด จำบาละ
มันเป็นตื้น น้ำมันละโลก
หืมหืม เอาจวกจวกจวก ยกยวก
ได้แน่นอนเลย
ได้พี่เลย
กบ
ได้พี่เลย
อุ้ยซูซอนเดียว
ได้พี่เลย เป็นแนวแล้วพอจีหู้นี้นะ หูน้ำสร้างนะ
ว้าวว้าวไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ คือพี่เลย
กบ
อันนั้นว่ากบนะ
กบลังแข่ง ตัวเยอะด้วยตัวนี้นะ
ที่เรามาสอนกัน
ที่สอนสัมมันเยอะมาก
อืม แสดงว่าตัวใหญ่อยู่นะ
ตัวใหญ่มากตัวนี้นะใหญ่กับทุกตัวนะจ๊ะ
ใหญ่กะตีเอ็นมูได้นะกะ
ตัวไหนอันใหญ่นะสุดไหน
อ่ะสปอนเขาคลองมัน
ไง เยอะการเห็นอีได้ เดี๋ยวเลือกเอาคุณด้วย
เป็นจังใดเนาะและที่นี่
ไม่มีอะไร
เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งหัวใจ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
บ่มีวะพ่อสิ
โอ้โห
พี่เลอ พี่เลอพี่เลอ
เหลือเสื้
โอ้
อ
กาพี่เลยวะ
กระปุก โอ้น้ำมันเยอะๆเนอะ
กระปุก กระปุก
ไม่ผ่านไม่ผ่าน มีแกงอีกหน่อยเอามาหาอยู่หากินคือเดียวทุกคน เดี๋ยวเบิ่งปลาเขาก่อน เบิ่งแกงนิดหน่อยก่อนเนาะ ได้บ่เฮ้ยน้อย อืม
เสื้อนำเขาเสื้อนำ
ได้หน่อยหนึ่งเนาะ คือบีซ่อนแบบ จุขี้ดินคักๆนะมันจังได้
จักเด็กน้อยเลย
เออหมอนี่นะ หมอนี่
มันมันป้าละซ้อ
ซ่อนไปซ่อนมาเฮ้ยมันเมาขี้ตม
มันเมาขี้โตก็เป็น
<laughs> มันมีเห็นหุงแล้วมันกระทือ
ไปไปไปเอาน้ำเอา อืม สูไปเก็บเอาเสื้อน้ำลาย
เกี่ยวกับมึงยังจะเอาเสื้อน้ำลายกะ
อยู่ให้มันเน่าแล้วสมีอีแม่เว้าอยู่เดี๋ยวตอนนั้นนี่อีแม่ว่าพี่เสื้อน้ำมันเน่าป่าน้อย มันมีแม่นป่าอนาคอนดา
ว่าน่ะคนด่า
อืม
ตัวได้แต่คุดประดำนะปากเข่งเนี่ย
มาแต่พู
อืมตัวมาแต่พุหาเก็บเอาแต่พุ
อือฮึ
อย่าลิ้นนะ
เธอเฮ็ดอันซ้อนให้สู่นี่นะ
เอาเอ็ด
อืม
แต่ก็มันเป็นมุงแล้วก็เว้าอย่าเอามุงมาเอามุงโลนๆนี่มาพัด
เอามุงละ
ได้มันยาก
ตอนนี้ก็ เมื่อแล้วจ้า กระปูกับเมื่อเบิ่งอยู่เฮิรนนะทุกคน แต่เว้นเคยจะตกดินละ
พยายามทำให้ลอย ดี
ยังมีอารมณ์อยู่เนาะ
ดีก็ท้อถอยทั้งที่ไม่พยายาม
สาว สาวมงทุกคน
ตอนนี้เอาออกแล้วได้อันนั้นนะ อันนี้ เอาอันห่างออกแล้ว เพราะว่าอันซีเฮาบ้านแล้วยันเขาบอก นี่เขาก็บ้าเพราะแห้งก็พูดเลยเห็นกัน เขา
มันตลกบอกตัวตลก
เขาเขาแน่มาสิ้นแล้ว
<laughs>
เขาแน่มานี่โอ้
สิ้นแล้วเหรอ
ยสิ้นแล้ว
ฮัลโหล สาวเต็กน้อย
ทำอะไร
อือฮึ โอ้แตกเลยล่ะคะ
จะแตกเลย
อืมพูดไม่สู้เพราะเลย
อยู่ว่าชุบพอ
<laughs> พูดไม่สู้เพราะเลยนะคะ
บัดนี้ พูด บัดนี้เพนพูดน้ำมูกเดี๋ยวมูกถึงเราเลย
อะไรคะพูดอะไรคะ
เบ้าบ่แม่นพูด
อ่า
กรุณาเบ้าให้มันถึกเด้อ
อืม แมนกินข้าวเป๊ะข้าวเปอร์
เขาเปียกจ้ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะอืม
อร่อยนะ
น่ะหาพักกลับ
กระดามมาเลย
อ่ะ เอาปากกาไป
โอ้
อ๋อ
นี่ทุกคนมาโพสีเอาผักมาค่อยๆกับข้าวเปียกถ้วยหนึ่ง
อืมกินเลยค่ะ
ผักออร์แกนิกเลย
<laughs> ออร์แกนิกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็จากปั้นในทิศหลัง
นี
เพราะมันมีตัวให่ญ่เนาะ
เยอะมันอันนั้นมันคุดมัน
โอ้โหดีอ้อสู้
ได้หลายบ่
อึ๊บ
ทำกับผู้เดียว
ได้ดึงเอาทากระโตนะเพราะมันก้อนเดียวแล้ว
ผู้หน้าเขาเลย
ผู้เดินอะไรนี่บ่เฮ้ย
กระปูนะ
กระปูกระปูหน้าก็อยู่กลางหน้า
เป็นคุณเดิน
เนี่ยจะดี
ตัวใหญ่ตัวน้อยป่นเดียวเด้ได้ปกหลายนึงเป็นก้อนเป็นก้อน
นี่
ได้สตูนเยอะ
อยู่
มันหนาวเนาะ
ผมเมื่อจะขุดไปเท่ามัน
ยกมือละลงสวรรค์ผู้แรกจึงขุดไปเถอะ
นี่
ผลงานมือนี้นะ ถือว่าได้หลายเนาะพ่อสิ
ถือว่าได้หลายอยู่เนาะอืม